โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้เรามากับเกม Apex Legends นะ คงเห็นแบบผ่านๆตากันมาบ้างอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นกับพี่ของผมเหมือนเดิม พี่จุ้ยนะ ก็เป็นน่าจะทุกคนน่าจะได้เห็นเป็นไฮไลท์กันแหละ คงจะเล่นยาวนานมากกันนะกว่าจะได้คลิปนี้มา แต่ก็โอเค จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับในเกม แล้วเจอกันครับ
Speed isn't life.
เฮ้ย
It just makes life go faster.
ตัวแรกนี่ของใครไม่รู้ นี่ตัวผมปัดฮาวไปเหมือน
Trust your senses, and victory will follow.
เดิม ถ้าถามว่าไปเหมือนเดิมหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าล่วงมาแล้วรอบนึงยังไงล่ะ ส่วนตัวที่สามด้วยของพี่ผมเอง
Gotta wait, Echo.
พี่ผมชื่อกิโยติน
We're up.
นะเห็นตัวละครมันทุกคนขวาล่าง
This is your champion. I know what you're looking for. Come see me.
I am the jump master.
อ่า เป็นคนกระโดด
Have faith in our descent.
เออโอเค อ๋อ เพราะเกมมันก็เป็นเกมเล่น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 นะทุกคน อย่าคิดมาก ถ้าใครเล่น Apex แล้ว Apex แล้วเห็นยศนี่น่าจะรู้เลยว่า
Away from the deck.
เป็นคนที่ rank เล่น rank เกมนี้ได้บ่อยมาก
We should maneuver to that area.
อะไรเพื่อนเพื่อนอยากลงข้างล่างเลยเหรอ ไม่เพื่อน นายจะไปลงไหนก็ลง แต่เราเป็นหัวไง <coughs> ลงไหนก็ได้ โตแล้ว เพื่อนแยกออกไปแล้ววะ ปล่อยเพื่อน
First blood already? <laughs> You flame out this dude like he's a gum.
อุ้ย มีปืนในช้อปปิ้ง
Round one. Beginning ring countdown.
สามศูนย์หนึ่งอ่ะ
R three oh one here.
สบายแล้ว ฟาร์มง่ายๆอย่างนี้ โอ้ย ใช้ไม่ได้ ภูมิเยอะเกิน โยนทิ้งไปเลยไม่น่าได้ใช้หรอก
Counting down from sixty and the ring's close by.
อุ้ยคูณสอง เดี๋ยวทิ้งกระสุนธรรมดาไปเลย
New kill leader
Evo shield here.
จังไหนอ๋อโอเค
forty-five seconds until the ring
เฮ้ยได้มาสตีฟปืนถนัด
Backpack here. Level two.
อ่าโอ้มีแล้ว
Be aware of the new kill leader.
ดูบ้วนอะไรออกมาเนี่ย
That's coming.
สไลด์ดีกว่า
I'm hungry. Don't know what I'm saying. Down to thirty seconds.
อันนี้ไม่มีคนฟาร์มฟรีอีสปอร์ต เชื่อไปเลยไอ้ที่ชาร์จ ulti เนี่ย
Level three.
เฮ้ย โอ้โห
R three oh one here.
อะทรีวันเฮียร์ไม่อยากได้เลยปืนนั้นอะ
Champion eliminated.
ปืนของเราถนัดนะ Flatline Flatline
Fallen.
ใช่เพื่อนไม่ได้แค่ยิงอย่างเดียวเพื่อนโดนยิงด้วย เพื่อนจะตายแล้ว
The ring is moving. Marking our
โอ้สแกนไม่โดนว่ะ
There are Unscotty to be found in this direction.
Just a sec. Healing up.
อยู่บนหัว
One healing up.
Pick up your feet. Let's go here.
Scanning the area.
สแกนไม่เจอว่ะ อยู่ไหนวะ
Half the squads remain.
อยู่ข้างล่างเฮ้ยจุ้ย
Care package coming down.
เกือบตายเกือบตายเกือบตายอยู่นี่อยู่นี่ สวย
Shield.
Took down the
Taking a moment to recharge my shields.
เอาไปเลยขยะเอาเลยชาร์จปล่อยข้างบน มันตายเลยปะอันนี้คือไม่ล้มนี่
Healing my wounds.
มันกดเปิดไมค์ยังไงวะเกมเนี้ยโอเคสวย เกมนี้ตอน loot ของอย่ายืนนิ่งๆนะทุกคนพยายามแบบขยับตัวซอกแซกซอกแซกเข้าไว้ เกือบตกใจเลยเมื่อกี้นู้นได้ลงไปคุยลากมะม่วงอะไม่มีปืน Flatline เลยวะ
Hold up. Almost done.
แบ่งด้วยแบ่งด้วย
One moment.
เราคราฟเกาะใหญ่ด้วย
Standard stock here. Level one.
มีแล้วอะ
Here. Standard stock here. Level one.
อยากได้
Crafting. Just a sec.
เดี๋ยวนี้ไอ ไอคา
Get out of my dreams.
กระสุนโคตรน้อยอ่ะ
Ditching here.
มีแค่สิบเก้านัดในแบบในหนึ่งแม็กกันนะ น้อยอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เก็บ ที วิ่งผ่านเฉย ไม่มีของอะไรดีๆเลยโอ้สบายแล้วเล่นอย่างนี้
You like my flying?
เฮ้ย อ๋อเสียงรถ
Wait till you see me off-roading.
ขึ้นด้วย
Like soul upon her chariot, we ride.
นายต้องรอคราฟของก่อน นี่เราห้อยมาเป็นแบบว่า
I'll join you, but I still don't get why passengers don't get pedals too.
เครื่องรางนะ เดี๋ยวนี้ไอ้เร่งบูสต์มันเร่งเป็นสองจังหวะนะเว้ยมันเร่งแบบจืดก่อนแล้วก็ตื้มอ่ะ เมื่อก่อนมันตื้มเลยใช่ปะล่ะ
Scanning the area.
ไม่เห็นใคร ไม่ไกลมากนะหรอกแต่ไม่เห็นใคร เออ เพื่อเราจะขับรถไปเจอคนเลยปะจริง
Roads? I don't need roads.
โอ้ลงนี่อ่ะ
From here, I taka it on foot.
สวย
Evo shield here.
เฮ้ย
Level three.
ช่วยเก็บไปเลย ทำไมวะ เอาเหรองั้นเอามาก็ได้ปะสับเกาะ
Peacekeeper here.
อันนี้อยากได้ Peacekeeper เฮ้ย เสียงอะไรวะ
Valkyrie on deck, extending to engage.
น่าจะคิดเอง เพื่อนอยากจะเอาแล้วอะ หิวการบวกอย่างมาก ตรงนี้โดนเปิดไปแล้วด้วย ไม่ได้เสียงยิงทาง ซ้าย
If you're looking for me, I'll be over here.
Calling upon nature's strength.
Taking fire. Opening fire.
A lead to our enemy. Our aim is clear. And
เจ็บมากสแต็ก
Reloading.
ล้มสวย
Down to mark.
I took an enemy's life.
ได้
Scanning the area.
มีคนข้างหน้าหนึ่งคน
Those were not all.
Making contact with enemy.
Hey, who invited the third party?
เฮ้ยมันบอกว่ามัน third อัน นี้คือ third อันนี้คือ
Taking fire.
third
Fire.
Taking fire.
Recharging my shields.
เจ็บจัด กลับเข้ากลับไหมเพื่อน ไม่กลับอ่ะ
Recharging shields.
Hostile right there.
มันกำลังไปอัดเพื่อนนี่ว่ะ เกือบตาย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  สวยมากเฮจุ้ย
Took down some prey. Taking fire. Firing. Prey here.
Eat an arc star.
กำลังไป
Got his shield. Reloading.
ตาย
Fight alone, die quick.
หมดเฮ้ยเฮ้ย โบเซกโบเซกโบเซก
Clean kill.
Reloading. Taking a moment to heal.
Hold up.
โอ้ยเฮ้ยแค่นี้แต้มมันก็บวกเป็นร้อยแล้วเฮ้ยจุ้ยสบายแล้วเกมเนี้ยแรงขึ้นแน่นอน
Recharging shield.
อ๋อเดี๋ยวนะขอขโมย med kit หน่อย สต็อกด้วยโอ้ heat shield โอ้โห ที่แบกของอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โหอยากได้นะแต่ไม่มีว่ะของที่อยากได้ เวนที่สุด เฮ้ย shotgun กระสุน ก็ยิงจนกระสุนหมดเลย shotgun สิบหกนัด ไม่รู้ไม่เห็นนะ ไม่มาสแกนขึ้นไปปะล่ะแต่มันสแกนไม่โดนอ่ะของบัตรฮาวอ่ะมันไม่ถึงถ้าเกิดมันยืนข้างบนบ้านอ่ะ
Cruising over there to check out the loot situation.
ก็เหลือกระสุนแค่ไม่กี่นัดเองวะ งั้นต้องต้อง drop ของทิ้งนิดนึง
Barrel stabilizer here.
เราใช้มาเฮ้ยเสียงอะไรอะ
Level three.
stabilizer ไม่ได้ใช้ดิเพื่อน เฮ้ย
Got a bandit.
มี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  คนเดียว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 
I bathe in the
วล่านะวล่านะวล่านะ เฮ้ยมีมีเพื่อนมาด้วย
I'm taking fire.
Shatter the prey's shield.
Down the hostile and Scotty.
Recharging shield.
สวย
The hostile.
มันยังน็อกอ่ะ
Killed a lot, or you're wildly lucky.
We're outside the ring. Move unless you want to get barbecued.
Reloading.
Reloading. Bogey's dead.
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
I'm out of here. Target over there.
Incoming care package.
Fire. Throwing thermite grenade.
Chucking an arc star. Chucking an arc star.
ตูปาระเบิดใส่เลยรีบเข้าเหอะรีบเข้าเหอะเจ็บ
Fox three, I got radar lock.
ไปล้มก่อนปะเนี่ย ไม่
Taking a moment to heal.
Round three.
Ring countdown.
Healing up.
One sec. Healing up.
มันข้ามมาได้เหรอวะ
I'm gonna stay here and keep an eye out.
Okay.
Arc Star sent.
ปามั่วแม่งเลยอะสตาร์ ปักไว้ก่อน ไม่เหลือระเบิดเลยสักลูก หกสควอตเลยนะเว้ยวงแค่เนี้ย
One sec. Healing up. Replicator on its way down.
ว่าทำเสียงเบาๆได้ด้วย
Look, there's a mark over there.
Uh-huh.
เฮ้ย เดี๋ยว
Bang bang right here. Bogey's shield.
สวย
Reload. Whole squad crashed and burned.
ตายตายตาย เฮ้ย เจอแฟลชไลน์ ชีด แต่เอามาไม่ได้ไม่มีกระสุน
The ring is close. Time graces us.
นี่ก็หกสิบกว่านัด ไม่ได้ใช้ไม่ได้
Getting shot at.
เฮ้ยเดี๋ยว
Marking our surroundings.
เฮ้ย เพื่อน
The ring is close.
กระโดดมาอัดอย่างนั้น เลยเหรอตกใจหมด
Good night. That entire squad's gone bye-bye. Let's scan this area. Alert five, Valkyrie on standby.
เฮ้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนจะบิน
Ready for burn.
Recharging shields.
Burn is good.
เฮ้ยตัวกูไม่มีกระสุนด้วย เพื่อนน่าจะแค่บินเช็คเปล่า วะ
Close, it's a good thing. Only have Drinks are not complimentary on this flight, though you'll
เออ ไม่มี เกาะ
Let's go there.
wish to God they were soon enough.
ลงไปอัดได้อะ
Marking our surroundings.
เจ็บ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 
Reloading.
Taking fire.
Under fire. Yeah, grenade.
เพื่อนรอดเหรอทำอย่างนั้นอะ
Bandit down. Recharging shields.
ได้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 
In progress.
อยู่ในบ้าน
Safe to touch down. We're already in the next ring.
All Father, give me sight. Calling upon nature's strength. Ring is clear.
โอวิ่งข้าม
Enemies lined up there. Shots fired at me. Reloading.
Hold up.
ล้มหนึ่ง
I downed a hostile. Reload. Recharging my shields.
ก็เติมเกาะ อยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้
Target spotted. Marking our surroundings.
สแต็ก ตาย
Recharging my shields.
You're the new kill leader?
Sweet. Mobile respawn beacon here. Great. Safe to touch down. We're already in the next ring.
ไม่มีเกาะเลย
Charging up my shields.
อยากได้เกาะจัง โอ้มีเป็นล้านเลยเหมือนกันอะ
R E forty-five here.
ตอนนี้ไม่มีกระสุนด้วย ไม่ไม่ตอนนี้ได้ละ มันดีอย่างนั้นเหรอรีสี่ห้าเนี่ย ลองดูก็ได้ ทิ้งช็อตกันเลยก็ได้ อ๋อเจนเย็นอะ อยู่ไหนวะ แต่ตรงนี้คือในวงอะประเด็นอะ สแกนมั่ว
Scanning the area.
ดีนะวิ่งเร็วเมื่อกี้แม่งโดนยิงล่วงไปแล้ว
Need light ammo.
Light ammo.
I need light ammo.
Contact. Light. Never mind. Light ammo here. Hostile close.
Light ammo, light ammo here.
ฟังมีสิวะ
Dibs.
Scanning the area.
ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ
In progress.
แต่วงกำลังจะบีบ
Nice. Safe to touch down. We're already in the next ring.
เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอเจอ เจอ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 
Target over there. Hostile over there. Battling the enemy.
มันยิงอย่างนั้นเลยเนี่ยรีสี่ห้าเนี่ย
Got a tag on him. I cracked it. Getting shot at.
มันมันต้องเป็นคนเข้าตอนมันต้องเป็นคน เข้า
I bathe in the blue. A trail to and Scotty. Marking our surroundings.
Under fire. Cracked the bogey's shield.
I cracked the target's shield.
ยิงโคตรเร็วเลยรีสี่ห้า
Took down some prey.
Round five. Beginning ring countdown.
เจอเจออยู่ตรงเพื่อนสวย โอ้โห โอ้โหมันยิงเป็นเส้นอย่างนั้นเลยเนี่ยรีสี่ห้านี่ไม่ต้องกดคลิกขวาเลยนี่หว่ายิงแบบ เป็นเส้นตรงเลย เฮ้ยทุกคนได้คลิป
You are the Apex Champions.
What the fuck แชมป์ โอ้โห เอ้ยสวยๆเลย ไป damage หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคาถูกซะด้วย assist เจ็ดน็อกอีกสี่ ยังโหด โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แบบสวยๆเลย แล้วเจอกันครับ